สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บิวต้องแก้งานใหม่อ่ะ ถ่ายรูปใหม่ทั้งหมดเลย ก็เลยจะมาแต่งหน้า ต้องไปถ่ายกับแดดจริงๆอ่ะ ซึ่งวันนี้ดีมากเลยที่แบบว่าแดดออก เพราะว่า2-3วันที่ผ่านมาคือไม่มีแดดเลย ไม่เคยต้องแก้งานใหม่นะเนี่ย ก็มี feel แต่แบบว่าแก้เนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นครั้งแรก ที่ต้องแก้ซื้อของมาแต่งหน้า หมดตังค์ไปอีกแล้ว กับการซื้อของใดๆ เดี๋ยวบิวจะมาลองให้เพื่อนๆได้ดูเลยละกัน อันนี้ไปซื้อมาจากบิวเทียมนะ อันนี้ดีมากเลยเธอ เป็น feel แบบปัดขนตาแล้วก็ปัดคิ้วไปในตัว อันนี้ชี บิวไม่เคยจัด บิวไม่เคยลองรองพื้นของชีเลย อันนี้ซื้อมาลองนะคะ เบอร์ 2.5 ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีสีเดียว แล้วก็อันนี้เห็น review ในอะไรอะ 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 ใน TikTok <laughs> นางบอกว่าดี อันนี้ก็เลยซื้อมาลองของ Intuit นะคะ บิวใช้เบอร์ 02 Honey Honey Lemon แล้วก็อันนี้สีสวยมาก จะมาแต่งหน้ากันเลยจ้า บิวจะมาลองนะ ข้างนี้เป็นอันนี้ ข้างนี้จะเป็นชีนะคะ อันนี้บีบลงไปแล้ว ชั้นที่หนึ่ง ยังไม่ปกปิดนะ ชั้นที่สองถึงจะปกปิด ไม่ว้าวกับเนื้อ รู้สึกว่าเฉยๆอะ จะมาดูว่าชีจะเป็นยังไง ไม่เคยลองใช้ชีเลย อันนี้ชั้นที่หนึ่ง สีกลืนไปกับผิวเวอร์ ว้าว เนื้อแบบอักมาก เฮ้ย นางปกปิดเด้อหญิง ชั้นหนึ่งก็รู้สึกว่าปกปิดแล้วอะ นี่ความรู้สึกจากคนที่ไม่เคยลองเลยดิ โอ้ยยะ คนละเรื่องเลยอะ ตัดสินใจใช้ชี้ทั้งสองหน้าเลยแล้วกัน ทั้งสองข้าง เอาคนนี้บางมากเธอ ก็คือ into it ไม่ อันนี้เสียตังค์ซื้อเองนะ ไม่มีสปอนเซอร์ ก็คือเราสามารถที่จะพูดได้ว่า แบบพูดแบบไม่ต้องเกรงใจเจ้าของแบรนด์ ก็คือนางไม่ได้แบบปกปิดขนาดนั้นนะเธอ แต่ชีคือเลิศเด้อ นางปกปิดหญิง อ่ะ อันนี้แสงธรรมชาตินะ เพราะว่าบิวเปิดหน้าต่าง บิวไม่ได้เปิดไฟวง เป็นไง แสงจากหลังบ้าน สวนหลังบ้าน มีความปลื้มปริ่มว่ะเธอ เดี๋ยว ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อน อันนี้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาลองตัวนี้ให้ดู ODBO มีสองหัวนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นมาสคาร่า อีกด้านหนึ่งจะเป็นมาสคาร่าคิ้ว อันนี้น่าจะเป็นมาสคาร่า อันนี้เป็นคิ้ว ตัวคิ้วจะเป็นเจลใสๆนะทุกคน เลิศ ต่อมานะคะบิวจะมาลองของน้องฉัตรตัวนี้โอ๊ยเห็นไหม หัวมีสองหัวเหมือนกัน อันนึงจะเป็น inliner อีกอันนึงจะเป็น อายไลเนอร์ ตอนนี้กำลังตามหาอายไลเนอร์อยู่ เอาไว้เติมหอยให้มันหอยอย่างนี้ ได้ หิวข้าว ตอนแรกว่าจะเสียบไฟวง อยู่ดีๆ ไฟที่หอดับ งง งงไปหมด ว้า แต่ดีนะ ค่อนข้างแข็งแรง อินไลเนอร์ ผีตาขึ้นมา อันนี้จะเป็นการเชื่อมเปลือกตา แล้วก็ทำให้นางมีความเชื่อมโยงกัน ไปลองเขียนกัน ต่อมาจะมาลอง เนี่ย บิวลองทาไปแล้วนิดนึงแหละ สีค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วก็บิวจะทาให้มันเป็น glossy glossy หน่อย บิวจะเติมลิปบาล์มตัวนี้ ตรงกลางปาก นี่ ข้างล่าง ข้างบน เนี่ยมันจะดูเป็น glossy จะให้เป็นแบบลุคแบบใสๆ summer summer นิดหน่อย ตัวตลับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย แกะยากแท้ละ อันนี้บิวเอาพัฟไปล้าง จะเป็นอย่างนี้ ดีมาก ตรงฝาพับเป็นแม่เหล็ก สวยเนาะ มี SPF 50 PA บวกบวก ก็คือเพื่อนๆทุกคนสามารถทาแป้งตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องทากันแดดเลยก็ได้ ก็คือ นอกจากที่รองพื้นจะ full coverage แล้ว แป้งอัดแข็งรองพื้นก็เป็นแบบ full package เหมือนกันนะคะ วิวัฒนาการของแป้ง ล้ำเวอร์